สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับสาวอิ๋วอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอิ๋วก็สิพาพี่น้อง หาเลาะเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าเหมือนเดิมไปหาเก็บผักมาไว้ท่าเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะพี่น้องค่ะ กะปลูกส่วนหลายก็จะมีบักเขือบักแข้งเนาะ ผักย่างต่างหญ้าสัมปะปีค่ะพี่น้องค่ะ มักอันใดสาวอิ๋วก็ปลูกอันนั้น มื้อนี้สาวอิ๋วก็สิไปเก็บบักแข้ง แต่ก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดเมนูอะไรเนาะพี่น้องค่ะ เห็นเขาเจ้าดกดก งามคักพี่น้องมีแต่หน่วยอ่อนๆเนาะ นี่ล่ะค่ะวิถีอีสานบ้านเรามีอันใดก็กินอันนั้น มักอันใดก็ปลูกเอาเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิอยู่หม้องใดเราก็ยังคงใช้ชีวิตแบบอีสานบ้านนอกคือเก่า ตอนไปเฮ็ดงานก็สิเป็นอีกประมาณหนึ่ง ตอนอยู่บ้านสาวอิ๋วก็ยังคงเป็นสาวอิ๋วคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งบักแข้งกันพี่น้อง เก็บมาแล้วก็ต้องมาเด็ดขวนไว้ก่อน แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ก็เฮ็ดไปกินไปนำพี่น้องคะ นั่นก็คือน้ำลำไย น้ำลำไยเผื่อจะได้คิดออกว่าสิเฮ็ดอิหยังกับข้าวดีเนาะพี่น้องคะ คุณสาก็แสนดีซะเหลือเกิน เห็นเมียไปเก็บผักมาเมื่อยๆก็เสิร์ฟน้ำเย็นๆให้คุณเมียกิน จากนั้นคุณชายก็มาดังไฟไว้ให้เมีย แบ่งหน้าที่กันทำเนาะพี่น้องคะ อยู่กันสองเฒ่าก็ซอยกันคนละไม้คนละมือ ก็จัดการใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะ เอาไว้ต่อกัน อี พี หน้าเด้อค่ะเด้อ